สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วใน episode 2 ของ Playlist Roundtable ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ของศุกร์ศัลย์ Happy Friday Night นะคะ ก็วันนี้ episode 2 นะคะ เรามาต่อกันด้วยเรื่อง Airway เลยค่ะ ที่ติดไว้เมื่อวานนี้ที่เราคุยเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่อง Initial Assessment in Trauma พูดถึงเรื่องการมองโดยภาพรวมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง primary survey ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นั่นเองค่ะ ตัว A ย่อมาจาก Airway with Restriction of Cervical Spine Motion สังเกตนะคะ มี 2 component ก็คือ component ของ airway กับ component ของ C spine เรามามองช่องฝั่งขวามือก่อน เพราะว่ามันง่ายกว่านะคะ ก็คือช่วง C spine นั่นเอง C spine restriction of cervical spine motion ความหมายก็คือว่าเราจะต้องมีการอย่าทำให้ C spine เนี่ยมันเคลื่อนเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดมี injury อย่าง C spine injury ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันเคลื่อนขึ้นมาก็จะเกิด spinal cord injury อะไรตามมาได้นะคะ ก็จะทำให้มันแย่ลงไปอีกนะคะ ถามว่า C restriction of cervical spine motion ทำยังไง ใน primary survey พูดแค่ on hard collar นะคะ hard collar นะ ไม่ใช่ soft collar แบบที่เป็นโดนัทอย่างที่เราเห็นในหนัง หรือว่าอย่างที่เขาเอาไว้ให้ใส่ support นะคะ indication ในการใส่ hard collar มีอยู่แค่ 2 ข้อเองที่จะดูใน primary survey คือข้อ 1 เป็น neck pain ก็คือถามคนไข้คนไข้เจ็บคอใส่ไปเลย หรือข้อที่ 2 คือคนไข้ unconscious แค่นี้เลยนะคะ ที่จะเป็น primary survey ทำแค่นี้ hard collar ไม่มีคำว่า CT C spine ไม่มีคำว่า C spine lateral cross table อะไรทั้งนั้น ไอ้ที่เห็นข้างล่างที่เขียนมาตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังนะคะ ตรงนี้คือ adjunct to secondary survey ค่ะ ต่อไป airway part สำคัญ airway part สำคัญนี่มันจะมีเรื่องของการทำ airway management กับเรื่องของ indication for definitive airway เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันคืออะไรนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ การที่มีปัญหาเรื่อง airway เนาะ ก็อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวาน 10 second assessment แนะนำตัวเอง ถามว่าคุณชื่ออะไร โดนอะไรมานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคนไข้ตอบเสียงเคลียร์ดีไม่มีstridor โอเค airway น่าจะผ่าน แต่ว่าหลักสำคัญเลยก็คือต้องมาประเมินซ้ำอยู่เรื่อยๆนะคะถามว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ unconscious หรือว่าคนไข้แบบไม่หรือว่าคนไข้แบบดูแล้ว airway ไม่ผ่านต้องทำยังไงก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือต้อง open airway นะคะ การ open airway ห้าม head tilt เหมือนตอนที่เราจะใส่ tube ใน OR จะต้องเป็นแค่ chin lift หรือ jaw thrust เท่านั้น เพราะอะไรคะ head tilt สังเกตนะคะว่าเวลาทำเราจะงอหัวคนไข้ขึ้นนะคะ จะทำให้ C spine injury ได้ ถ้าเกิดมันมี injury อยู่แล้วค่ะ ไม่ทำ head tilt ทำแค่ chin lift และ jaw thrust นะคะ อันดับต่อมาก็คือ เมื่อ chin lift jaw thrust นั้นเนี่ยเราก็ถ้าเกิดว่าเสียงหายเสียง stridor หายก็แสดงว่าแค่ลิ้นตก ถ้าลิ้นตกนี้เราก็ใส่ mouth gag จบ ถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่รู้สึกตัว ถ้าคนไข้รู้สึกตัวโอเค ก็อาจจะใส่ nasopharyngeal airway นะคะ เพื่อไม่ให้เกิด gag reflex เนาะ ก็ตามมาถ้าเกิดว่า open airway แล้วเสียงก็ยังไม่เคลียร์ดีนะคะ ก็ยังมี stridor มีอะไรอยู่ เราก็ต้อง clear airway ค่ะ อันดับต่อมา clear airway ได้แก่การใส่ direct laryngoscope เข้าไปดูเลยว่า ข้างใน airway นั้นมี foreign body หรือมี secretion อะไรบ้าง ถ้ามี secretion ก็ suction ด้วยการใช้ rigid suction แล้วก็ตามมาด้วยการ remove foreign body โดยใช้ McGill forceps นะคะ ดูแล้วถ้า maintain airway ได้โอเคจบ แต่ถ้าเกิดยัง maintain airway ไม่ได้ มันก็ต้องนึกถึงเรื่องของการใช้ definitive airway ละ ซึ่ง definitive airway บางทีก็โอเค มันมี definition ของมันอยู่เนาะ definition มี 3 ข้อค่ะคือ 1 มี cuff tube below vocal cord นึกถึง ET tube ที่เราใส่กันทุกที มันเป็น tube ที่มี cuff ถูกไหมคะ ใส่เข้าไปเอา cuff นั่นนะอยู่ใต้ vocal cord ข้อที่ 2 คือต้องต่อด้วย ventilator ที่เป็น oxygen enriched ก็คือต้องมีเครื่อง ventilator mechanical ventilator และข้อ 3 คือต้อง secure in place ก็คือมีการ strap รอบปากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มี definition ตามนี้ มันจะกลายเป็น extra glottic airway ก็คือมันไม่ใช่ definitive airway นะคะ ก็คือ extra glottic airway เช่นอะไรบ้าง LMA LTA Combitube หรือว่า นั่นแหละเนาะ ก็ลองนึกดูว่ามันอย่าง LMA เวลาใส่ตัว tube มันครอบ larynx มันครอบ vocal cord ถูกไหมคะ มันครอบ larynx เนาะ อันนี้มันไม่ได้เป็น tube cuff tube in vocal cord ถูกไหมอย่างนี้ก็จะไม่ใช่ ก็จะเป็น extra glottic airway ก็จะไม่ใช่ definitive airway ละ แล้วมันมีที่ใช้ไหม ถ้ามันต้องใส่ tube อะ ถ้ามันต้องใส่ tube แต่ว่ามันไม่มี tube หรือว่ามัน fail ในการใส่ tube โอเค supraglottic airway ก็อาจจะจำเป็นอาจจะมี role ในที่นี้นะคะ definitive airway ก็มีอยู่ 2 ทางก็มีอยู่ 2 type ก็คือแบบ endotracheal กับอีกแบบคือ surgical ความหมายก็คือ endotracheal ก็คือ luminal อ่ะ ก็คือการใส่ผ่าน luminal ก็ได้แก่ orotracheal airway กับ nasotracheal airway ซึ่ง nasotracheal airway เนี่ยไม่มี role ใน trauma เนาะ ส่วน surgical airway คืออะไร surgical airway ก็คือ การที่ airway เนี่ยมันทำผ่าน percutaneous อะเนาะ ก็คือเปิด airway ไม่ได้ใส่ทาง endoluminal แต่ต้องเปิดออกมาจากข้างนอกนะคะ เช่น cricothyroidotomy ก็คือการทำใส่ airway เข้าไปที่ cricothyroid หรือ tracheostomy ที่เป็น emergency นะคะ ก็ 2 อันนี้เลือกอะไรก่อนก็ Cricothyroidotomy เนี่ยลองคลำไทรอยด์ตัวเองดูก็ได้ ถ้าเกิดว่าคลำดูแล้วเนี่ยเราจะเจอกับ thyroid cartilage อันบนสุดที่แหลมออกมาที่สุด และแหลมมาอันที่ 2 อันนั้นคือ cricoid cartilage แล้วตรงกลางนั่นแหละค่ะคือ landmark เนาะเวลาทำแล้วกรีดเปิดลงไปเลย เราก็จะเจอกับเส้นเส้นเส้นที่มันเป็น cricoid membrane แล้วเราก็เปิดผ่าน cricoid membrane นั้นเข้าไปแป๊บเดียวเสร็จนะคะ แต่ tracheostomy เนี่ยลองนึกภาพตาม เราเปิดเข้าไปใช่ไหมเรา มันคือ2 finger breadth above sternal notch หรือว่า1 finger breadth ใต้ cricoid cartilage เนาะก็คือถ้าลองเปิดตาม collar incision เปิดเข้าไปแล้ว ชั้นแรก ชั้น subQ เปิดเข้าไปเจอ muscle แหวก muscle เข้าไปอีกกว่าจะเจอ trachea นะคะ บางทีอาจจะเจอไทรอยด์ก่อนก็ได้เนาะก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ tracheostomy ไม่ได้เป็นที่นิยมในการทำก่อนนะคะ แต่มันก็จะมี contraindication ของ cricothyroidotomy อะไรถึงต้องทำ tracheostomy นะคะเนาะ Cricothyroidotomy เป็น permanent เอ้ยเป็น temporary airway นะคะ คราวนี้มาดูว่าเมื่อไหร่ถึงจะต้องทำ definitive airway มันก็จะมี indication ของมัน indication มันก็เรียงตามมาแบบ A B C D เลยค่ะ A ก็คือ airway compromise นั่นเอง อะไรก็ตามที่จะทำให้เกิด airway compromise ได้ ก็อย่างพวกที่นึกง่ายๆ คือ head and neck injury นี่แหละเนาะ ก็คือ severe maxillofacial injury with active bleeding โอเค control bleed แล้วมันไม่อยู่ มันไหลลงคอพักพักพักโอเค มันต้องรีบใส่ tube เนาะ หรือต่อมาก็คือ neck hematoma ที่แบบอาจจะ compromise airway หรือ laryngeal injury ที่ต้องได้ definitive airway แต่ว่าโอเค จะเป็น endotracheal หรือว่าจะเป็นเรื่องของ cricothyroid หรือ tracheostomy เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปนะคะ และอย่างสุดท้ายคือ inhalation injury ที่เราก็ทราบกันดีว่าต่อไปจะคนไข้จะคอร์ดบวม ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบใส่ tube นะคะ เนื่องจากความร้อนเนาะ ข้อ B ก็คือ hypoventilation คือกลุ่มที่แบบว่า respiratory failure ทั้งหลายนะคะ แล้วข้อ C ก็คือเรื่องของ cerebral hypoperfusion ก็คือพวกเรื่องช็อกนั่นเอง ช็อกจน cerebral hyperperfusion เนาะ แล้วข้อสุดท้ายคือตัว D ก็คือ Glasgow Coma Scale น้อยกว่าเท่ากับ 8 นะคะ ก็คือหรือในกลุ่ม severe traumatic brain injury นั่นเองค่ะ ก็คือจะประมาณนี้เนาะอ่ะ เรากลับมาที่เรื่อง C spine motion อีกทีหนึ่งนะคะคำถามคือเราจะตัดสินใจ off hard collar เมื่อไหร่ เราจะตัดสินใจimaging เมื่อไหร่นะคะ มันมี2 decision tool เนาะที่จะเอาไป imaging ก็มันจะมี Canadian C spine rule กับตัวของ Nexus Criteria นะคะ ก็สำหรับตัวเราเนี่ยชอบจำ Nexus Criteria เพราะว่ามันง่ายกว่าเนาะ มันคือ NEXUS เนี่ยจำตามนี้เลย ถ้าเกิดมี1ใน 5 ข้อนี้ก็แค่ไปทำ imaging เนาะ มีอะไรบ้าง N ย่อมาจาก neurodeficit ก็คือดูแล้วแบบมี นึกออกไหมมี neurodeficit อะ E คือ ethanol ethanol คือ alcohol intoxication คือในกลุ่มที่แบบคนไข้ที่กินเหล้าทั้งหลาย X คือ extreme distracting injury เช่นคนไข้มี bilateral femur fracture อะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้แบบว่าตอบไม่ได้ว่าเจ็บคอจริงหรือเปล่า เพราะมันเจ็บไปหมดนะคะ U คือ unable to provide history หรือจะเป็น unconscious ก็ได้ หรือจะเป็น unable to provide history นี่ก็รวมไปถึงพวกฝรั่ง หรือว่าพวกอะไรที่แบบว่าเขาพูดภาษาเราไม่ได้เนาะแล้วเราก็พูดภาษาเขาไม่ได้ทำให้เราคุยกันไม่ได้ว่าสรุปแล้วเจ็บคอไม่เจ็บคอแล้ว mechanism มีอะไรบ้างนะคะและอย่างสุดท้ายตัว S ก็คือ spinal tenderness at midline นะคะ ต้องเป็น midline ด้วยเนาะคำถามคือ imaging ทำอะไรระหว่างฟิล์ม C spine หรือ CT C spine นะคะ ก็มีหนังสืออะยอมรับเลยว่าหนังสือไม่ได้บอกชัดเจนเลยนะว่าจะต้องเอาเป็น CT C spine เท่านั้น หรือจะเป็นฟิล์ม C spine นะคะ ก็คือก็พยายามไปอ่านดู เขาก็จะพูดใช่เขาใช้คำว่า imaging imaging อย่างเงี้ย แต่ว่าโดยรวมก็คือไม่ว่าจะเป็น plain film หรือจะเป็น CT C spine เนี่ย เขาต้องการให้เราเห็นตั้งแต่ occiput ถึง T1 เลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็น CT C spine ถ้ามัน available สมมติโรงพยาบาลเรามีโอเค CT C spine ก็เป็น choice เป็น imaging of choice เนาะ ก็แนะนำให้ถ้าเวลาทำต้องให้เขา recon มาด้วยเป็นแบบ axial coronal sagittal เลยอย่าเอามาแค่ axial อย่างเดียว แล้วเราแปลผลจาก axial อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ดู sagittal ก่อนจะง่ายกว่าเป็นคำแนะนำนะคะ ก็คือดูภาพตัดขวางที่มันเป็นภาพข้างๆอ่ะไอ้อย่างนั้นง่ายที่สุดนะคะ พอเราเห็นหรือว่าไม่เห็นก็ตามโอเค ก็อาจจะไปดู axial coronal เพิ่มเติมว่ามันมีตรงไหนที่มันหักหรือเปล่า ส่วน plain film C spine มี role ตอนไหน ก็โดย practice ส่วนตัวแล้วเนี่ย คือถ้าในหนังสือ standard textbook เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอยากให้เป็น CT C spine นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆทำยังไงได้บ้าง ก็ plain film ก็ได้ ถ้าเกิดไม่มี CT C spine หรือ เป็นเรื่องของการบริหารจัดการของโรงพยาบาล ซึ่งบางทีอาจจะออกโปรโตคอลมาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าเออถ้าเป็น high head high risk นะ เอาแค่ฟิล์ม C spine แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มี neck pain ชัดเจนก็เอา CT C spine ไปเลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเราต้องทำ plain film C spine จริงๆอะต้องทำอะไรบ้าง ก็ทำเป็นท่า AP ทำท่า lateral cross table แล้วก็ทำท่า open mouth view นะคะ แล้วก็ต้องให้เห็นตั้งแต่ occiput จนถึง T1 เหมือนกันเนาะ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ไอ้ตรงที่มันเป็น low ตรง axial C spine ก็คือ C3 C7 อะบางทีอะไรเราจะบังทำให้เราเห็นC6 C7 ไม่ชัด อย่างนี้ก็คือยังไงก็ต้องทำให้มันได้ ก็คือการใช้ท่า swimmer view ก็คือกดไหล่ข้างหนึ่งอีกไหล่หนึ่งดึงขึ้นนะคะ มันจะทำให้เห็น C7 ถึง T1 ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ โอเค วันนี้ตัว A ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ